สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงวัน เอาบรรยากาศการสัญจรยามเที่ยง มาให้ชมกันเพลินๆครับ นี่มีทุ่งนาด้วยนะพี่น้องนะ โอ้โห มีทุ่งนาข้าวๆกำลังหวาน นี่ลมชิวๆมาครับ นี่ช่วงบ่าย สามศูนย์สี่ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็จะมี รถวิ่งว่างเป็นบางส่วน น้องก็เอาบรรยากาศให้ชมกันเพลินๆครับ นี่ก็ล่องน้ำนี่ วันนี้ฝนไม่ตกล่องน้ำก็แห้งลงแห้งลง นกอะไรต่อมีอะไรก็ยืนกันอยู่กลางท้องทุ่งนู่น แล้วไม่รู้จะกินอะไรพี่น้อง ตอนนี้ก็เปิดน้ำออกไปครับ เอาให้ข้าวโตสักนิด แล้วก็เปิดน้ำใส่ใหม่นะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีครับ นี่ก็กำลังจะสร้างที่พักคนงาน ก็แถวนี้ก็จะขึ้นเป็นทาวน์เฮาส์ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นตึกแถวนะพี่น้องเนาะ ตึกแถวเสร็จแล้วครับ บางคนบางท่านก็พักผ่อนอยู่ตามโรงงานอยู่ในอาคารบ้านเรือนอย่างนี้นะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอาบรรยากาศท้องฟ้าใสๆ เมฆไม่มีครับ มีแต่แสงแดดร้อนๆเลยวันนี้เต็มที่เลยครับอุณหภูมิ ถ้าเป็นสมัยอดีตก็คาดว่าร้อนอบอ้าวแบบนี้ฝนคงจะตกนะพี่น้องนะเขาว่านะครับ <laughs> เออ บรรยากาศไม่ชมนะครับ ตรงนู้นก็จะมีร้านอาหารนะครับ มีร้านปะยาง เออมีร้านส่งนะครับ ร้านโชห่วย ร้านส่งนู่นพี่น้อง อ่าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ ออกจากฉะเชิงเทรามาก็ลงสะพานปองพลมานะพี่น้อง แล้วก็ชิดซ้ายมาอุดหนุนก็ได้นะครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ จะมีร้านข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้พี่น้องนี่ เยอะเลยครับพี่น้องครับ โอเคนะครับ นี่ชาวนาเจ้าของนาก็มาแล้ว นี่ โอ้ ตัดหญ้าดับทุ่งนานี่ เจ้าของนาก็มาแล้ว แล้วก็ไปแล้ว นี่ทำได้ตลอดทั้งปีเลยพี่น้อง เกี่ยวเสร็จได้เดือนไม่ถึงเดือนก็หว่านใหม่ ต่อไปอีก แบบนี้แหละครับพี่น้องชาวนาแถวนี้สบายครับ มีน้ำคลองครับ มีน้ำคลอง ฝนไม่ตกก็ทำได้ ฝนตกก็ทำดีครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ